สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปนะฮะกับ Triple Two Gunpla นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ยังอยู่ในช่วงหาเก็บนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแกะหนึ่งในของสะสมนะครับที่ผมได้มานะฮะนั่นก็จะเป็นเจ้า Mega Rayal Molly นะครับขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาในซีรีส์ของ Van Gogh Museum Almond Blossom นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น หนึ่งตัวนะครับที่ช่วงนี้กระแสมาค่อนข้างแรงมากนะครับ อันเนี้ยผมได้มาตอนที่ Popmart มาเปิดสาขาที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ แล้วก็แอบมีซื้อเก็บเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะครับ นอกเหนือจากตัวเนี้ยนะฮะก็สำหรับน้องมอลลี่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ทาง Popmart เนี่ยนะครับมาเอามอลลี่เนี่ยมา collab กับ ทาง Van Gogh Museum นะครับ โดยการใช้ภาพวาด Almond Blossom นะครับของ Vincent Van Gogh มาพิมพ์ลายลงไปบนตัวผมขออนุญาตเรียกเป็นโมเดลแล้วกัน พิมพ์ลายลงไปบนตัวโมเดลน้องมอลลี่นะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาผลิตกี่ตัวอะไรยังไง เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลแจ้งเลยนะครับที่ชัดเจน แต่ก็เรามาดูรอบกล่องกันก่อนนะฮะด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นนี่ครับเขาจะระบุเลย Mega Rayal Molly Van Gogh Museum Almond Blossom นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปอของน้องมอลลี่อยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นภาพวาดของ Vincent Van Gogh นะครับ อยู่รอบๆกล่องนั่นเองนะฮะ ด้านล่างนะครับเขาก็จะระบุเลยครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Pop Mart X Kenny Work นะครับ X Van Gogh Museum Mega Rayal Molly สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Van Gogh Museum Almond Blossom นะฮะ ยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างก็เป็นรูปน้องมอลลี่สวมมงนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็จะมีโลโก้ของอ่า Rayal Molly แล้วก็ Van Gogh Museum Amsterdam นะครับ ทีนี้เรามาดูประวัติคร่าวๆก่อนดีกว่าครับ กับเรื่องราวของภาพวาดภาพนี้นะครับสำหรับภาพวาดอ่า Almond Blossom เนี่ยนะครับ เป็นภาพของต้นแอลมอนด์นะครับ ที่กำลังผลิบานอยู่ท่ามกลางพื้นหลังที่เป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆเนี่ยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งผลงานครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับของแวนโก๊ะนะครับ ภาพนี้ถูกวาดขึ้นนะครับประมาณในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะฮะเมื่อตอนที่ แวนโก๊ะเนี่ยเขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับที่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ในช่วงที่เขารักษาตัวเนี่ยนะครับเขาได้ข่าวดีจากทางน้องชายของเขาว่า เพิ่งได้ลูกชายนะครับเพิ่งได้ลูกชายแล้วก็ทางน้องชายเขาเนี่ยนะครับก็ส่งจดหมายมาให้เขานะครับว่าเขาได้ตั้งชื่อลูกชายว่าวินเซนต์นะครับตามชื่อของคุณแวนโกะเขาเนี่ยและอยากให้ลูกชายของเขานะครับมีความมุ่งมั่นและกล้าหาญเช่นกันกับ แวนโกะนั่นเองนะครับโดยพอแวนโกะเขาได้รับจดหมายอย่างเงี้ยเข้าเข้ามานะครับเขาก็รู้สึกแบบเป็นเหมือนยาชูกำลังขึ้นมานะครับให้กับตัวแวนโกะเขาเองนะครับเขาจึงได้บันทึกช่วงเวลาที่สวยงามเนี่ยนะครับด้วยการวาดภาพ Almond Blossom เนี้ยขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังกิ่งก้านของต้นไม้นะครับขดวนท่ามกลางพื้นหลังสีฟ้านะครับส่วนดอกไม้นะครับในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดอกไม้เนี่ยได้ชูช่อผลิบานสวยงามกันเลยนะฮะ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับหลังจากที่แวนโกะเนี่ยเขาวาดภาพนี้เสร็จนะครับสุขภาพของเขาเนี่ยก็ย่ำแย่ลงนะฮะจนไม่สามารถวาดภาพผลงานในธีมของ Almond Blossom เนี่ยได้อีกนะครับนี่ก็เป็น เรื่องราวนะครับคร่าวๆของ ภาพ Almond Blossom นะครับที่ถูกพิมพ์ลายลงบน น้องมอลลี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าฮะ ตัวนี้ตอนแรกนะครับตอนที่ผมกับแฟนเนี่ยเห็นภาพโปรโมทครั้งแรกนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโหแม่งสวยว่ะนะฮะ อ่าเปิดกล่องมาแล้วก็จะ ได้การ์ดนะครับเช่นเคยเหมือนตัวอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูการ์ดกันก่อน อ๋อ นี่นะครับก็จะเป็นการ์ดของอ่าน้อง Rayal Molly Van Gogh ตัวนี้นะครับเขาก็จะระบุ Mega Rayal Molly นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Van Gogh Museum Almond Blossom นะครับ ตัวน้องมอลลี่ก็เป็นพิมพ์นูนสีทองนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าตัว ไอ ดี สินค้าอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพวาดนะครับ Almond Blossom ที่เราได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวน้องกันนะครับ ขออนุญาตเอากล่องวางข้างล่างนะ ชืบ ช่วงเวลาแห่งความฟิน ส่องกันชื้นแบบจุกๆเช่นเคยนะฮะตามสไตล์ อ่ะขออนุญาตหยิบมงกุฎออกมาก่อน นี่ นี่ก็เป็นมงกุฎของน้องนะครับ เดี๋ยวขอจัดไฟนิดนึง ตัวมงกุฎนะครับก็ จะ พิมพ์ลาย Almond Blossom ลงไปทั่ว ทั่วเลยนะครับ จะมีแค่ ด้านบนนะครับที่ไม่ได้มีการพิมพ์ลายลงไป ด้านใต้นี้ก็ตามข้อมูลก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ สัมผัสแรกเลยนะ สัมผัสแรกที่ผมได้จับนะครับ ก็จะรู้สึก อ่า มันจะมีความสักๆนะครับ ผมคิดว่าเขาคงตั้งใจให้เรารู้สึกว่า ชิ้นงานมันจะ มีมีผิวสัมผัสคล้ายๆกับภาพวาดนั่นเองนะครับ มันจะมีความสักๆมืออยู่นะฮะ อืม เฟี้ยว เฟี้ยว อ่า ทีนี้มาถึงตัวน้อง เดี๋ยวขอหาจุดเทปก่อน อ๋อ อยู่นี่ นี่มีถุงขาดมาหน่อยด้วยนะเนี่ย น้องจะเป็นรอยหรือเปล่านะ แฮมแทมแฟบ นี่ นี่ก็เป็นหน้าตาของน้องมอลลี่นะครับ บริเวณลำตัวชุดของเขาเนี่ยก็ พิมพ์ลายตัว Almond Blossom ลงไปนะครับ ก็มีตรงแขนอีกนิดนึงนะครับ นิดหน่อย ตรงผิวก็พ่นเป็นสีผิวปกตินะครับ บริเวณดวงตานะครับ ดวงตาก็จะมีเป็นภาพวาดอยู่ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่ง มาดูเขาจือปาก อันนี้ด้านหลังนะฮะ เราจะสังเกตเห็นตรงบริเวณผมผมของน้องนะครับ ผมของน้องมอลลี่เนี่ยก็จะเป็นการพ่นแบบไล่เฉดให้ด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโทนสี โทนสีออกสว่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมืดลงมาอีกนะฮะ ก็เป็นการไล่เฉดลงมา บริเวณแขนนะครับ ก็ขยับได้นะฮะเนี่ยได้ยินเสียงไหมแก๊ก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  นะฮะได้ทั้งสองฝั่งเลย หัวของน้องนะครับ ก็ สามารถบิดได้นะฮะ สามารถบิดได้เช่นเดียวกัน แต่เวลาตั้งโชว์เราก็ไม่ได้บิดอะไรมากเนาะเราก็ตั้งโชว์สวมมงเฉยๆอ่ะ นี่ก็เป็นการแกะครั้งแรกของผมนะครับก็เดี๋ยวลองสวมมงให้น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องเป็น แนวตั้งสักครู่นะฮะพอดีเลนส์ผมมันวายไม่พอตัวน้องนะครับก็อาจจะเห็นข้างหลังรกๆหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอามงกุฎน้องสวมลงไปเลย ป๊อกนี่ หน้าตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ บริเวณมงกุฎเนี่ยแน่นหนาอยู่นะครับแน่นหนาอยู่แม่เหล็กเขาดูดโอเคอยู่นะฮะ เนี่ยครับก็บล็อกลงไปเลย แล้วก็จัดจัด ท่าให้น้องหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆต้องบอกว่า เป็นอ่า Rayal Molly อีกหนึ่งตัวนะครับที่ควรค่าแก่การสะสมเป็นอย่างมากนะครับด้วย texture นะครับเนี่ยสัมผัสแรกของผมที่ผมบอกไปอ่ะด้วย texture ของตัวชิ้นงานเขาอะครับมัน มันถูกวางมาให้แบบ คล้ายๆกับเวลาเราสัมผัสภาพวาดนะฮะ แล้วก็ ภาพรวมต่างๆนะครับมันเหมาะกับการเอาไปแต่งบ้านอย่างยิ่งเลยนะครับด้วยโทนสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ ประทับใจมากประทับใจมากนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาก็ ตอนนี้ผมก็คงไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับมันก็คงจะ ค่อยๆ ทะยานไปตามกลไกตลาดเป็นปกติ นะครับก็ใครสนใจก็ลองไปหามาเก็บสะสมกันดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกน้องไปไว้ในกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูภาพรวมอีกทีนะครับว่าตัวน้องเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ